สวัสดีครับอยู่กับผม guynawapon ครับสุดสัปดาห์วันอาทิตย์นี้ครับผมจะเป็นการแข่งขันดาร์บี้แมตช์ครับผมเป็นศึกระหว่างเมืองแมนเชสเตอร์ครับผมระหว่าง ManchesterUnited จะพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับผมซึ่งในเกมการแข่งขันนัดนี้ฮะก็จะได้เห็นยอดกองหน้าของทั้งสองทีมฮะไม่ว่าจะเป็นฝั่งแมนซิตี้ฮะที่มีลิงเบลฮาแลนด์ฮะและส่วนแมนยูมีกองหน้าค่าตัวแพงยับครับผมอย่างรัสมุสฮอยลุนครับผมซึ่งในประเด็นนี้ครับผมก็มีคนเอามาเปรียบเทียบถึง 2 กองหน้านี้ที่เจอกันในวันอาทิตย์นี้ครับผมแต่ถ้าว่าราสมุสฮอยลุนฮะออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่าอย่าเอาตัวเขาไปเปรียบกับฮาแลนด์เลยครับผมเพราะว่ามันยังคนละชั้นและตัวเขายังต้องพัฒนาฟอร์มการเล่นอีกเยอะครับผมถึงจะเทียบกับฮาแลนด์ได้ฮะโดยฮอยลุนฮะกล่าวถึงประเด็นนี้ว่าเขาน่าเหลือเชื่อและบางทีตอนนี้อาจจะเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดในโลกเขากำลังกล่าวถึงเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์นะครับผมเราควรสงบเสงี่ยมเตรียมตัวในช่วงเวลานี้แต่ผมหวังว่าผมจะพัฒนามากกว่านี้และจากนั้นเราค่อยมาดูกันว่าผมจะสามารถทำอะไรได้มากผมเพิ่งจะอายุ 20 ปีเท่านั้นและภารกิจยังไม่จบผมต้องพัฒนาอีกเยอะและผมต้องพยายามทำแบบค่อยเป็นค่อยไปผมคิดว่าผมทำได้ดีในช่วงต้นซีซั่นและตอนนี้ผมต้องสร้างผลงานและยิงประตูในเกมพรีเมียร์ลีกให้ได้ผมมีความเชื่อมั่นในตัวเองมาตลอดและผมต้องการพัฒนาตัวเองในทุกๆวันนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงมาอยู่ที่นี่หวังว่าผมจะสร้างผลงานให้ดีขึ้นเรื่อยๆได้และนี่คือสิ่งที่ราสมุสฮอยลุนให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นที่มีคนเอาเขาไปเปรียบเทียบกับเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์ครับผมยังไงก็ต้องรอดูกันว่าเกมในวันอาทิตย์นี้ฮะราสมุสฮอยลุนจะสามารถประเดิมประตูแรกในศึกพรีเมียร์ลีกได้หรือเปล่าครับผมเพราะว่าหลังจากที่ย้ายมาราสมุสฮอยลุนก็ยังไม่สามารถตะบันประตูในพรีเมียร์ลีกได้เลยครับผมเกมวันอาทิตย์นี้สนุกแน่นอนครับผมต้องมาดูกันว่ากองหน้าทั้ง2ทีมฮะจะระเบิดฟอร์มกันขนาดไหนครับผมและเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าสกอร์การแข่งขันในวันอาทิตย์นี้ระหว่าง ManchesterUnited กับแมนเชสเตอร์ซิตี้จะจบลงอยู่ที่เท่าไหร่ก็สามารถมาคอมเมนต์คุยกันได้ใต้ด้านล่างคลิปนี้เลยฮะวันนี้ก่อนจากกันไปก็อยากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Facebook TikTok YouTube ของ Friendsport ด้วยเจอกันใหม่คลิปต่อไปฮะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ